สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมูทอดพริกสดกันครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหมูทอดพริกสดของเราครับ หมูทอดแบบกรอบนอกนุ่มในครับพริกกระเทียมหอมๆเลยครับ น่าทานมาก ก่อนอื่นก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับวันนี้มันก็จะมีเป็นเนื้อหมูครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นส่วนของสันคอนะครับกระเทียมไทยพริกขี้หนูสวนพริกไทยเม็ด ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาลทรายผงปรุงรส น้ำเปล่าและก็นี่เลยครับแป้งทอดกรอบตา UFM อันนี้เขาจะเป็นแป้งทอดกรอบที่ยังไม่ได้ปรุงรสชาติมานะครับเราจึงสามารถนำไปประยุกต์ทำเมนูได้หลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานหรือจะนำมาชุบทอดนี่ก็ช่วยให้ได้อาหารที่ฟูกรอบนานแถมไม่อมน้ำมันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ แล้วก็เนื้อหมูครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเสร็จแล้วนำมาหั่นเตรียมเลยครับอย่างเนื้อหมูที่ผมเลือกใช้วันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นสันคอครับแล้วก็สังเกตลายของเนื้อหมูนะครับเนี่ยลายเส้นหมูก็จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ให้เราหั่นตัดขวางลายเส้นนะครับเวลาที่เราทานเนื้อหมูจะได้ไม่เหนียวครับเทคนิคเลยนะครับ ให้เราตัดขวางเส้นเลยแล้วก็ขนาดของชิ้นหมูที่เราทำครับอันนี้ก็หั่นได้ตามความชอบไปเลยนะครับใครอยากได้เป็นเส้นเป็นเต๋าหรือว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แค่ไหนครับแต่แนะนำนิดนึงครับเวลาที่เราหั่นหมูอย่าหั่นชิ้นบางหรือว่าเล็กเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาที่เราทอดเสร็จแล้วหมูเขาจะหดลงอีกครับเขาจะทำให้เนื้อหมูเขาแห้งแล้วก็แข็งกระด้างเกินไปครับทานไม่อร่อยนะให้เขามีความหนาสักนิดนึงครับอย่างที่ผมหั่นผมจะหั่นเป็นชิ้นความหนาสักประมาณครึ่งถึง1เซนครับ หั่นเป็นแผ่นไว้ก่อน นี่ครับเสร็จแล้วผมก็จะ ลายเนื้อหมูเขาอยู่เงี้ยก็หั่นขวางตัดลายเนื้อหมูเขาครับอย่างวันนี้ผมจะทำเป็นแบบเส้นๆครับก็จะหั่นขวางออกมาเป็นเส้นนี้ครับ เส้นเนื้อหมูนี่ก็ตามความชอบเลยนะครับอย่างนี้มันยาวเกินไปเราสามารถหั่นให้เป็นท่อนที่ไม่ยาวมากก็ได้ครับ หั่นครึ่งประมาณนี้เลย เนื้อหมูนี่เราก็เลือกใช้ได้ตามความชอบนะครับอย่างใครชอบถ้าเกิดเป็นเนื้อแดงล้วนๆใช้เป็นพวกสะโพกสันนอกสันในก็ได้ครับหรือว่าใครอยากให้มันติดมันหน่อยจะใช้เป็น3ชั้นหรือว่าสันคอแบบที่ผมใช้วันนี้นี่ก็มีความมันนิดนึงครับก็จะทำให้เนื้อหมูเขามีความนุ่มมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ครับเลือกใช้ได้ตามความชอบเลยครับ ก็นี่เลยครับเราก็จะได้เป็นเนื้อหมูที่เราหั่นเป็นเส้นๆเตรียมรอไว้เรียบร้อยแล้วนี่เราพักรอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือหมักหมูกันเลยครับก็พริกไทยครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกไทยเม็ดนะครับเขาจะให้ความหอมที่มากกว่านะใครไม่มีใช้เป็นพริกไทยป่นก็ได้นะครับนี่นำมาโขลกหยาบๆได้เลยครับ เนี่ยครับผมโขลกประมาณนี้พอไม่อยากให้มันละเอียดมากครับเวลาเคี้ยวโดนพริกไทยจะหอมมาก ก็กระเทียมครับแนะนำใช้เป็นกระเทียมไทยได้เลยครับอันนี้ใส่ไปเล็กน้อยพอครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับถ้าเกิดใช้ทั้งเปลือก ว่าเกิดเป็นกระเทียมไทยอย่างเงี้ยเปลือกเขาจะบางเราสามารถทานทั้งเปลือกได้เลยครับต้องดูให้ใหม่ๆด้วยนะครับอย่าให้มีรานะ นี่ก็โขลกหยาบๆพอครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ใส่กระเทียมพริกไทยลงไปหมักกับหมูที่เราหั่นเตรียมไว้ได้เลยครับ แล้วก็ปรุงรสชาติตามความชอบเลยครับ ซอสหอยนางรม อันนี้จะหมักแบบไม่ง่ายครับวันนี้ เครื่องปรุงไม่กี่อย่างครับ น้ำปลาครับ ใครจะใช้เป็นน้ำปลาเกลือหรือจะเป็นซอสปรุงรสนี่ก็ปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตามความชอบเลยนะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับเล็กน้อย เพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสครับ หรือใครจะใช้เป็นผงนัวก็ได้นะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้เช่นกันครับ ตามความชอบเลย แต่อย่างวันนี้ครับผมทำเป็นกับแกล้มครับ เพราะตอนนี้ก็ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วครับ หาเมนูกับแกล้มไว้ทานกันครอบครัวครับ อร่อยๆทำง่ายๆเลย เรียกว่าหมูทอดพริกสดนี่ก็เป็นหนึ่งเมนูเลยครับ ทานเล่นๆไปกับแกล้มก็อร่อย ทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวร้อนๆนี่ก็ฟินเลยครับ หรือว่าใครจะนำไปทำขายนี่ก็ขายดีขายง่ายเลยครับ เมนูนี้ อันนี้ให้เราขยำคลุกเคล้าเครื่องปรุงกับเนื้อหมูให้เขาเข้ากันดีก่อนเลยนะครับ ให้เครื่องปรุงบางส่วนเขาซึมเข้าเนื้อหมูไปก่อนนะ เนื้อหมูจะได้มีรสชาติเข้าเนื้อครับ ขยำขยำบีบๆได้เลยครับ นวดไปเรื่อยๆสักครู่หนึ่งครับ อย่างสูตรนี้เราจะใช้เวลาหมักไม่นานครับ ใช้เวลาหมักอยู่ที่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ ก็เลยใส่กระเทียมลงไปปรุงได้เลยนะครับ แต่ก็ใครหมักนานครับ อย่างเช่นทำขายต้องการหมักไว้หลายวันแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่กระเทียมลงไปนะครับ เพราะถ้าเกิดใส่กระเทียมลงไปหมักด้วยเดี๋ยวกลิ่นมันจะแรงเกินครับหมูมันจะกลายเป็นคล้ายๆแหนมไป ขยำนวดๆไปสักครู่ครับ พอเรานวดมาได้สักครู่สังเกตดูนะครับเนี่ยเครื่องปรุงซอสต่างๆก็จะซึมเข้าเนื้อหมูไปหมดแล้วครับไม่มีน้ำเลยใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับแป้งทอดกรอบตา UFM ครับ นี่ก็ใส่ลงไปผสมกับเนื้อหมูที่เราหมักไว้ได้เลยนะครับปริมาณของแป้งนี่เรากะได้เลยนะครับกะว่าแค่ให้พอมีแป้งเคลือบอยู่กับตัวเนื้อหมูของเราพอครับไม่ต้องให้เยอะจนเป็นหมูชุบแป้งทอดนะครับแล้วก็ผสมน้ำเปล่าลงไปครับปริมาณน้ำก็เช่นกันนะครับกะเอานะครับอย่าให้ข้นหรือว่าเหลวจนเกินไปนะอย่างแป้งทอดกรอบของ UFM เนี่ยครับเขาเป็นแป้งที่สามารถผสมน้ำได้ในปริมาณที่มากครับทำให้เวลาที่เรานำไปทำขายเนี่ยเราก็จะประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยครับแป้งเขาผสมน้ำได้เยอะเลยนะเรียกว่าจะเป็นทำกินก็อร่อยครับกรอบนานหรือว่าจะทำขายนี่ก็ขายดีลดต้นทุนได้ดีเลยครับ ใส่แป้งไปเสร็จก็ขยำขยำเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับสังเกตปริมาณแป้งแล้วก็ความข้นหนืดนะครับนี่อย่างเงี้ยแป้งน้อยไปนิดนึงเราเติมแป้งเพิ่มได้อีกครับ ก็แป้งทอดกรอบตา UFM ได้เลยครับ ตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเติมน้ำอีกหน่อยครับ น้ำนี่เราใช้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราผสมเสร็จแล้วเราจะนำเนื้อหมูตัวนี้ไปหมักในตู้เย็นอีกครับเขาก็จะเย็นขึ้นมาพอดีครับ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ นี่ครับได้แป้งเคลือบหมูประมาณนี้ใช้ได้แล้วสังเกตดูนะครับเนี่ยผมจะผสมให้มีแป้งเคลือบหมูแค่บางๆแค่นี้พอครับแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปนะ นี่ก็ใช้ได้แล้วครับทีนี้เรา ปิดด้วยพลาสติกแล้วหรือจะหาฝามาปิดใช้ผ้าคลุมก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดเลยนะให้เราหมักในตู้เย็นครับหมักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงขึ้นไปนะครับจะทำให้หมูเรานุ่มแล้วก็รสชาติเข้าเนื้อดีด้วยครับนี่เดี๋ยวเราหมักรอไว้ก่อนนะ แล้วก็กระเทียมไทยครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เสร็จแล้วนำมาโขลกหยาบๆได้เลยครับใช้วิธีการโขลกปั่นหรือจะสับเอาก็ได้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นกระเทียมไทยครับ เพราะว่ากระเทียมไทยอ่ะเขาจะให้ความหอมและสามารถทานได้ทั้งเปลือกครับแล้วที่สำคัญคือเวลาเราเจียวมาแล้วอ่ะมันจะไม่ติดรสขมครับ โขลกหยาบๆพอนะครับ เนี่ยครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็หมักหมูมาได้ประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆครับ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้เลย นี่เลย นี่เลยครับ นี่ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือทอดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราตั้งกระทะกับน้ำมันวอร์มจนกระทั่งน้ำมันร้อนขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ใช้เป็นไฟแรงได้เลยนะครับ เราก็เตรียมเป็นส่วนของพริกขี้หนูสวนครับ ใช้เป็นพริกสดนะครับ จะเป็นพริกขี้หนูสวน พริกกะเหรี่ยง หรือว่าพริกอะไรก็ได้ครับที่เราชอบนะ ส่วนตัวผมชอบพริกขี้หนูสวนครับ เพราะว่าให้ทั้งความเผ็ดร้อนแล้วก็หอมอร่อยครับ แล้วก็กระเทียมที่เราโขลกไว้ครับ อันนี้ก็เตรียมรอไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วพอสังเกตว่าน้ำมันร้อนขึ้นมาครับ วิธีการสังเกตง่ายๆครับ ลายน้ำมันอ่ะเขาจะลอยขึ้นมาตรงๆครับ แปลว่าน้ำมันเริ่มที่จะร้อนแล้ว ถ้าเกิดลายน้ำมันเขายังลอยออกข้างๆเงี้ย แปลว่าน้ำมันยังไม่ร้อนได้ที่นะครับ เวลาที่เราจะทอดครับ แนะนำว่าน้ำมันไม่ต้องร้อนจัดนะครับ ให้น้ำมันเขาแค่มีความร้อนนะครับ แล้วก็เนื้อหมูที่เราหมักไว้ครับ อันนี้เคล้าอีกสักรอบหนึ่งครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ เสร็จแล้วก็นำเนื้อหมูลงไปทอดได้เลยครับ ทยอยใส่ลงไปได้เลยนะครับ เวลาที่เราทอดเนี่ยครับ แนะนำให้ใช้ไฟแรงเลยนะครับ ว่าเราไม่ต้องการให้ทอดนานเกินไปครับ เดี๋ยวหมูเขาจะแข็งกระด้างนะครับ หมูเราหั่นชิ้นไม่ได้หนามาก เราทอดแป๊บเดียวก็สุกอยู่แล้วครับ แต่เราต้องการความเหลืองกรอบด้วยนะ ใช้ไฟแรงได้เลย ปริมาณของน้ำมันกับความแรงของไฟนี่ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใช้ทอดด้วยนะครับ อย่างวันนี้ผมทอดกระทะใหญ่ครับ เราทอดปริมาณมากก็จะใช้ไฟแรงเลยครับ แบ่งทอดสัก2รอบก็ได้ครับ ใส่หมูลงไปเสร็จแล้วก็คนๆขยับๆได้เลยนะครับ เนี่ยเราคนตั้งแต่ตอนที่ใส่ลงไปแรกๆแล้วก็ไฟไม่แรงมากครับ จะเป็นเทคนิคครับ จะทำให้เราแยกเนื้อหมูออกจากกันไม่เกาะกันเป็นก้อนได้ด้วยครับ แป้งก็จะไม่หลุดนะครับ เขาโดนน้ำมันเคลือบสักครู่เดียวครับ คนๆยกๆได้เลยครับ พอสังเกตว่าเนื้อหมูเขาแยกชิ้นออกจากกันแล้วไม่ติดกันก็ใช้ได้ครับ อันนี้เขาให้เราปล่อยไว้ได้เลยครับ ใช้ไฟแรงต่อเนื่องได้เลยนะครับ ทอดไปเรื่อยๆเลยครับ ทอดง่ายๆครับ น้ำมันจะไม่ระเบิดหรือกระเด็นด้วยนะครับ วิธีนี้ ในส่วนของพริกกระเทียมเนี่ยครับ เรายังไม่ใส่ลงไปนะครับ เราจะใส่ทีหลังเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ลงไปพร้อมกันเลยอ่ะ กระเทียมเขาจะเหลืองก่อนครับ ก็จะทำให้หมูเรายังไม่เหลืองได้ที่อย่างที่เราต้องการครับ แต่ว่ากระเทียมจะเหลืองก่อนแล้ว เดี๋ยวจะไหม้เอา ไว้ใส่ทีหลังได้เลยครับ เพราะว่ากระเทียมเราทอดในน้ำมันร้อนๆไม่นานก็จะเหลืองกรอบแล้วครับ ขั้นตอนนี้ให้เราทอดหมูให้สุกเหลืองกรอบแบบที่เราต้องการก่อนเลยนะครับ พอสังเกตว่าแป้งสุกเซ็ตตัวเราก็คนๆขยับๆได้เลยครับ เพื่อให้หมูเขากระจายตัวแล้วก็โดนความร้อนสุกพร้อมๆกันนะครับ สีจะได้สวยเสมอกันครับ และสำหรับแป้ง UFM ครับ เขาก็จะเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทยที่ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า 60 ปีเลยครับ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของแป้งว่าว แป้งห่าน บัวแดง พัดโบก แล้วก็แป้งทอดกรอบที่เราใช้ในวันนี้ครับ เรียกว่าแป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้เลยครับ เวลาทอดก็คอยหมั่นคนเป็นระยะๆด้วยนะครับ หมูก็จะได้สุกเหลืองพร้อมๆกันนะครับ นะครับพอเราทอดต่อมาได้ประมาณ 6-7 นาทีครับสังเกตว่าหมูเริ่มที่จะออกสีเหลืองหน่อยๆก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับใครอยากให้กรอบๆหน่อยก็จะทอดนานหน่อยก็ได้ครับหรือว่าอยากกรอบนอกนุ่มในก็แค่ให้ออกสีก็พอครับพอสังเกตว่าหมูเริ่มที่จะเหลืองขึ้นมาครับก็กระเทียมที่เราโขลกไว้ครับนี่ผมแบ่งใส่2รอบนะ ทอด2รอบครับแบ่งใส่ลงไปเลย เราใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยนะครับเจียวสักครู่นะครับให้กระเทียมเขาเริ่มออกสีเหลืองก่อนนะครับ ว่าอย่างพริกสดเนี่ยเราทอดไม่นานก็พอครับทอดนานมากเกินไปพริกก็จะเหี่ยวสลดดูไม่น่าทานเลยครับ เจียวกระเทียมกับหมูไปก่อนเลยการที่เราใส่กระเทียมลงไปนะครับความหอมของกระเทียมก็จะไปเกาะอยู่กับเนื้อหมูด้วยครับทำให้เนื้อหมูของเราหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ เราก็จะได้กระเทียมที่เหลืองกรอบอร่อยครับไม่ขมด้วย พอใส่กระเทียมลงไปแล้วกับหมูที่เราหมักไว้ในกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยครับ น่าทานมาก ใส่กระเทียมไปก็คอยหมั่นคนด้วยนะครับกระเทียมแล้วก็หมูจะได้สุกเหลืองพร้อมๆกันนะครับตอนนี้ผมยังใช้ไฟแรงต่อเนื่องอยู่นะครับ เนี่ยครับพอสังเกตว่ากระเทียมเริ่มออกสีเหลืองหน่อยๆก็ ให้เราใส่พริกลงไปได้เลยครับ นี่เลยความหอมอยู่ตรงนี้เลยครับพริกขี้หนูสวนครับลงไปทอดกับน้ำมันร้อนๆครับเรียกว่ากัดทานเคียงกับหมูทอดของเรานี่อร่อยเข้ากันสุดๆเลยครับเนี่ยครับใส่กระเทียมลงไปทอดต่อสักครู่เดียวครับสังเกตว่ากระเทียมหมูแล้วก็พริกเราทุกอย่างได้ที่แล้วก็ลดไฟลงนะครับตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยครับ ดูสิ หมูทอดพริกสดเราแบบ สีสันสวยงามมากครับกลิ่นของพริกขี้หนูสวนนี่หอมฟุ้งไปหมดเลยครับ น่าทานสุดๆเลยนี่ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันรอไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะทอดต่อเนื่องครับให้เราใช้กระชอนตาละเอียดครับตักช้อนเอากระเทียมแล้วก็เศษต่างๆที่ยังตกค้างในน้ำมันออกให้หมดก่อนนะครับเวลาที่เราทอดรอบต่อไปเขาจะได้ไม่ไหม้ซะก่อนครับช้อนกรองออกให้หมดเลยครับ เสร็จแล้วก็นำหมูลงทอดต่อเนื่องได้เลยครับอย่าลืมลดไฟลงก่อนด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการน้ำมันที่ร้อนจัดเกินไปครับตอนลงหมูตอนแรก ให้แค่เขาน้ำมันร้อนก็พอครับ ใส่หมูเสร็จก็เร่งไฟแรงขึ้นมาได้เลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ คนเบาๆครับให้เนื้อหมูเขากระจายจากกันครับไม่เกาะกันเป็นก้อน เทคนิคเลยครับเนี่ย เราจะทอดหมูทอดพริกสดของเราได้อย่างง่ายดายครับโดยที่ไม่ต้องมาคอยเขี่ยแยกหมูจากกันไม่ให้เป็นก้อนเลยครับ ลงหมูน้ำมันที่ไม่ร้อนจัดเกินไปครับ แต่ว่าเวลาคนตอนแรกจะคนเยอะเกินไปนะครับไม่งั้นแป้งที่เราเคลือบไว้มันจะไม่เกาะหมูครับหลุดออกหมดขยับขยับให้เขากระจายจากกันที่นี้ก็พอแล้วครับกะให้แค่น้ำมันเขาแทรกไปตามเนื้อหมูชิ้นต่างๆได้ก็พอครับ แล้วก็ทอดต่อเนื่องไปได้เลยครับทำเหมือนเดิมเลยนะทอดจนกระทั่งหมูเหลืองสุกกรอบแบบที่เราต้องการเลยครับ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหมูทอดพริกสดของเราครับ หมูทอดแบบกรอบนอกนุ่มในครับพริกกระเทียมหอมๆเลยครับ น่าทานมาก ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูทอดพริกสดครับดูสิ หมูเหลืองกรอบนอกนุ่มในครับ หอมมากแล้วก็พริกกระเทียมหอมๆทานเคียงคู่กันนี่อร่อยลงตัวสุดๆเลยครับ นี่เลยครับ สีสันสวยงามหน้าตาดูน่าทานสุดๆเลยครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับขออนุญาตใช้มือเลยนะนี่ หมูทอดพริกสดของเราครับ ชิมดูนะ หมูทอดมีความกรอบนอกนุ่มในครับเนื้อสัมผัสด้านในนี่นุ่มอร่อยไม่เหนียวเลยครับแถมรสชาตินี่ก็กลมกล่อมกำลังดีครับได้ทั้งความหอมของพริกกระเทียมครับทานกับเนื้อหมูที่รสชาติกลมกล่อมนี่อร่อยเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยครับขออีกคำนะครับ น่าทานมากชิมดูนะ สุดยอดเลยครับนี่ครับทานกับพริกลูกโดดด้วยนะชิมดูนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ